สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องขอต้อนรับสู่รายการอีสานพาเพลินรายการเป็นคุณเพื่อนเพื่อนมากับสายอีสานนะคะ ก็คือบ่มีอีหยังมากมายเลยก็คือวันนี้นะเห็นโฆษณากระจังเลยนะอันในทีวีที่เป็นแบบว่า อย่าเลือก Samsung Galaxy s6 เอส เจ็ด เอส แปด อะนะก็เลยแบบว่า เห็นบอกว่าดีนักหนาแล้วบอกว่าเลิศอย่างหนึงนะที่รุดอยู่ไปซื้อมันนี่ก็คือแบบว่า บอกว่ามีการสร้างสร้างการถ่ายรูปโดยเสียงมันก็เป็นอย่างที่ตอบโจทย์มันบอกบางทีแบบว่าเขาอยู่กันนะอยากอยากตั้งกล้องกันนะเขาก็ต้องแบบอยากกดเวลาแบบว่าอ่าอยู่ในที่สาธารณะอังสินะเขาก็อยากแบบว่า ให้โซ่ให้หยังสินะ มันก็ได้สั่งด้วยเสียงแต่ว่าอ้าวเขาเป็นคนอีสานที่แบบว่าอังกฤษเขาบ่ค่อยเลิศนะนะก็เลยสิมาร้องให้เบิ่งว่าถ้าสมมุติว่าอืมสำเนียงบ่โอเคนะมันสิไทยเดี๋ยวบ่แต่สื่อมาได้ประเทศไทยได้นี่อ่าสิมาลองให้เบิ่งก่อนเพราะว่าชมพู่อารยาบอกว่าสำเนียงจะต้องแบบว่าเลิศที่สุดนะนะเดี๋ยวก็เลยแบบว่า สิมาเบิ่งว่ามันโอเคบ่เด้อชมพู่เด้อ อันนี้กล้องเลยเป็นโหมดสั่งด้วยเสียงนะคะ Capture
ยา
Miss Siri เลย Capture What วันนี้ก็เป็นแนวนี้แม่บอกให้ Capture เป็นออกมาสิ ไอ้กล้องแคมมาล่า ใส่บ่เป็นนะปะนี่กล้องอยู่ไหน กล้องถ่ายรอบ วันนี้ก็บอกว่าชีตก็ได้นะ ชีต ชีตแล้ว ชีตแล้วก็ไม่ถ่าย Capture
มีคำหนึ่งถ่ายแน่
เอาเสีย เร็วๆบ่ถ่ายแล้วอ่ะ ไหน
เริ่มแล้วนะ ถ่ายสิดอก
เงียบเก็บ
ถ่ายสิ
ถ่ายแม่
ถ่ายสิ
เอาบ่ น่าเห็นบ่เพราะฉะนั้นสิบอกเด้อ Samsung Galaxy สิบอกฝากบอกแน่บอกว่านั่นเอาสำเนียงภาษาอีสานให้แน่สำหรับคนที่เว้าอันภาษาอังกฤษบ่ได้นะ ก็สิประมาณว่าสิเด้อ ถ่ายมา นั่นสินะแล้วก็ถ่ายได้นั่นสินะถ้าสมมติภาษาอังกฤษ บ่ได้เนี่ยก็คือถ่ายบ่ได้เด้บ่สามารถที่ใส่ฟังก์ชันนี้ได้เลย ก็เสียถิ่มไปซื่อๆสิมาเอามือกดก็บ่ได้เพราะเขามีฟังก์ชันนี้มาให้ใส่เขาก็ต้องใส่แต่ว่าภาษาอังกฤษบ่ได้ก็เลยใส่บ่ได้นะเดี๋ยวมาเล่าอีกทีหนึ่ง Capture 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 เฮ้ยเงียบเก็บเลย ถ่ายบ่ได้เด้อเดี๋ยวฉันจะกลับมาใหม่ในวันหน้าพร้อมกับภาษาอังกฤษที่เป๊ะกว่านี้อี Samsung Galaxy s6 สวัสดีครับพ่อพี่น้องขอต้อนรับสู่รายการอีสานพาเพลินรายการที่คุณเพลิดเพลินกับสายอีสานนะคะ วันนี้ฉันกลับมาตามสัญญาแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะที่ฉันบอกว่าจะกลับมาใหม่ในวันหน้ากับภาษาอังกฤษที่เป๊ะที่สุด แล้ววันนี้ฉันก็กลับมาพร้อมกับภาษาอังกฤษที่เป๊ะที่สุดแมันบอเป็น feel แบบว่าเจ้าของภาษาเลย แต่ว่าข้าที่ดิฉันเบ้าเองนี่ศาสตร์นะก็คือสิเบ้าบ่ได้หรอกเอาแบบเป๊ะๆนะอีฉันก็เลยมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นแบบมากมายเลยรวดเร็วแป๊บเดียวเลย ก็คือ หาผัวฝรั่ง Hi darling
Hey, darling, how was your day today?
อ่ะ yeah <laughs> It's for ah yeah thank you It's for
Ah, yeah? Oh, it sounds like it was awesome. I wish I could see you more in your day.
Darling นะ no It's for
Not really. I, I really think that, you know, it's not so hot with this fan that you have here. Do you think the fan is really good great on you, babe?
Yeah thank you thank you Okay yeah darling อันก็คือว่าแม่อยากถ่ายรูปเนี่ยนะแต่ว่ามันต้องว่าแบบ English English อะนะจะให้เวลาสุดท้ายแล้วก็ให้ผัวบอกให้ My love I want อ่า take photo อ่ะ
forty baht.
เนาะสมมติปฏิบัติเป็นผัวเนี่ยนะเป็นผัวเมียกัน
Okay.
You boyfriend me and girlfriend understand บ่
Okay, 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 darling.
อืม
One
darling แต่ว่าเราต้องเลิกกันนะถ้าฉันเลิกใช้ Samsung Galaxy แล้วเนี่ยเราต้องเลิกกัน
for for you, one hundred baht.
No no money
Okay.
กูนะ no money บ่มีเงินเลย
Photo, photo.
เอออ่ะอ่ะเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอเหยียบนิดนึงอย่าถ่ายรูปกับผัวกันแด darling อะไรแล้วมาแล้ว
One, หนึ่ง สอง สาม capture.
ถ่ายได้แล้วกูถ่ายได้แล้วอ่ะวันมาวันมาซีดซีดซีด
หนึ่ง สอง สาม cheese.
ถ่ายแล้วแล้ววันมาวันมาวันมา darling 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 smell smell
Smell?
เออเออ smell smell อะไรอย่างมา
You smell really good.
No
I think I think that the camera would know that.
yeah yes I'm smell yeah I'm smell วันมา
Smile.
ถ่ายได้แล้วกูบ่งอแล้วกูเว่าบ่ได้ก็สร้างเด้อกูมีผัวฝรั่งให้ผัวเว่าให้ก็ได้ ฉันจะบอกเลยว่า ฉันกลับมาพร้อมกับภาษาอังกฤษที่เป็นที่สุดแล้วนะ It's for real
Ah, no, I wish I could do that, but I don't know. It's a little bit late tonight.
Yeah yeah thank you
No problem.
<laughs> Bye bye
Cheese.
ชีสสุดท้ายนี่ขอขอบคุณ gift set จากซัมอ่าซัมอย่างว่าซัมซุงประเทศไทย ที่มอบนี่กระเป๋าเดินทางให้ส่งเสริมให้เป็นพรีเซนเตอร์อยู่อเมริกาเด้อก็ให้กระเป๋าเดินทางแล้วก็พาเดินทางกันแล้วกันละซัมซุงสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ thank you แคปแจ